อยู่ที่ งานลำตะคองนะครับ แต่ตอนนี้ ปีนี้ปีแรกครับ วันนี้วัน25ถึง29วันนี้วันที่29นะครับวันสุดท้ายผมจะพาดู ถนนเส้นเก่านะ นี่ครับเส้นเก่ามิตรภาพเส้นเก่า นี่ครับหลบขึ้นมาแล้วครับนู่น ถนนมิตรภาพใหม่ ข้างหน้ามิตรภาพใหม่เขายายเที่ยง กังหันลมนะครับ ข้างๆก็ ปกติน้ำจะเอ่อขึ้นมาเนาะ ครับปกติน้ำจะเอ่อขึ้นมา ผมก็จะพาไป ดู ถนนสายก็แล้วกันตอม่อของ M6 นะครับ M6 ไม่ใช่ M6 ตอม่อของ รถไฟความเร็วสูงเนี่ยครับมองเห็นไหม ครับ นู่น สูง อันนี้ก็ ลำตะคองนะครับ ทางก็ประมาณนี้นะครับ นี่น้ำน่าจะท่วม ร่องรอยแต่ในน้ำแห้งครับ เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆอันนี้หลุมครับ มาดูครับนี่ก็คือ ซากเรือเก่า ไม่ใช่ซากเรือเรือจริงอะ เรือพาย นี่สะพานเก่า ครับ สะพานนี่สะพาน นี่ครับผมกลับมาดู ครับดูครับ นี่มาครั้งแรกนะครับเนี่ยตั้งแต่ทำสะพานใหม่ ผมก็ไม่แต่ก่อนก็ไม่มีรถด้วยผมไม่รู้มันวิ่งไปตรงไหนยังไงนี่ก็เพิ่ง รู้ครับเป็นบรรยากาศที่บรรยากาศดีแต่ทางก็ จะขับเร็วนะครับทางเก่าซึ่งมัน จมน้ำเนาะ อาจจะจมน้ำมั้ง แต่มันก็เห็นโลกลากร่องรอย นะครับ พาขับดู พาขับชมยาวๆนะครับเนี่ย นะครับทางระวังระวังแล้วเบรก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 ดึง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 พาชมยาวๆของแท้ครับของแท้ นี่ทาง เมื่อคืนมา โอ้โห ครับ น่าจะเป็น นะครับ ปลูกผักก็ปลูกอะไรหรือเปล่า
ระวังระวังระวัง ระวัง
อันนี้ปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพด มีต้น
ที่มันจมน้ำเนี่ย
ไม่ทราบครับอันนี้ก็มาดูกัน เขาใหญ่เตี้ยนะครับ สุขกับขมวลอันนี้มายาลาบยักษ์กันเต็มข้างทาง นี่ก็ ใกล้ถึงถนนมิตรภาพอันใหม่แล้วครับ ที่ใช้ปัจจุบัน อันนี้น้ำ ครับ น้ำก็แห้งลงไปนะครับ ขวามือนี่ปลูกข้าวโพดนะครับ ใช่ไหม ดูก่อน ไม่ใช่เลยไปหน่อยปลูกข้าวโพดตอนนี้ อ๋อปลูกข้าวโพดจริงครับเนี่ย ปลูกข้าวโพด ซ้ายมือ น้ำเนี่ยมา ดูมันไปได้ถึงไหนอยากรู้แค่นี้ครับ บางทีรู้ครึ่งๆกลางรู้สึกมันอึดอัด ว่ามันเอือดมันแห้งแห้งขนาดไหนยังไง บางทีคนมาถ่ายทอดสารมันก็ไม่เข้าใจไม่ชัดเจน อยากจะเห็น เวลาใครถามจะได้บอกถูกครับ วิ่งผมจะวิ่งไปจนวิ่งไปไม่ได้แล้วเขาบอกมันวิ่งไปชนออกถนนได้ตรงวัด มีจุดขายของเลย อ๋ออันนี้สะพานเมื่อกี้สะพานมาสอบถามให้ความรู้ ครับมันถ่วมไปถึงตรงนั้นตรงกลาง อันนี้ก็ ออกไปถึง นี่สะพานอีกอันหนึ่งครับ สะพาน อันที่สอง อันนี้มันแรงครับ ผมจะไปดูจะออกขึ้นลงตรงไหนอยากรู้แค่นี้ โอเคครับ ในทางก็คงมีคนมาเกลี่ยเนาะ ให้มันสัญจรได้ก็ดีนะครับดี นี่แห้งครับ <laughs> ของแท้ของแท้ครับ ลำตะคองครับ นี่โอเค ไปดูทางขึ้นลงตรงวัดไหนเนาะ ครับ ก็จับปลาครับ ผมก็จับปลามาขายนู่นครับเต็มเลย อ๋อ นี่ ครับ นี่ปะเอาไว้ขายข้างทาง มองไหนครับ
นั่นน่ะตรงที่เขากางเต็นท์มันจะมีทางเลี้ยวขึ้นไปแต่อย่าไปทางตรงนะทางบ่อนะ
ครับ
ถ้าเป็นตรงบ่อไอ้ตรงสุดๆมันจะหลุมใหญ่ไง
ให้ไปซ้าย
ถ้าขึ้นไปนิดเดียวเราก็เลี้ยวขวานิดนึงแล้วก็ขี่ไปมันจะมีตามทางรถอยู่
ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาสรุปอ่ะ
ทางขวาเลี้ยวปุ๊บเนี่ยอย่าไปบนบ่อมันจะมีขอบบ่อไง
ครับ
เลี้ยวไปทางนี่นิดนึง มันจะมีทางเขาไปอยู่ทางดี
ทางดี
ถ้าไปไอ้นั่นน่ะเห็นไหมเขาเลี้ยวไปอยังน่ะอย่าขึ้นไปตรงเลี้ยวตามเขานิดนึงมันจะมีทางรถไปดอก
ครับป้า
ทางดีอยู่แต่ข้างบนมันเป็นหลุมใหญ่ไง
ครับ
นั่นน่ะเลี้ยวตรงเต็นท์เขานั่นน่ะมีเต็นท์อยู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแวะมาคุยเกลือ อ๋อป้าก็บอกมาขายแต่สงกรานต์แล้วครับ
แรงอ่ะ
มันแรงครับ
ปกติน้ำมันท่วมตรงนี้หมดเลย
นี่ครับ อันนั้น M6 นะครับนะ มอเตอร์เวย์ครับ โอ้โหเนี่ยถ้าไม่มาเนี่ยไม่รู้นะนี่สอบถามข้อมูลจากป้า โอ้นี่เรื่องจริงนะครับ ครับอันนี้ก็ ทางนี่ทางลงทางขึ้น ครับ ตรงศาลาอ๋อศาลาพักรถใช่ไหมเนี่ย M6 ครับ อันนี้ก็มีคนมาหาปลาครับโอเคครับ หาปลา อ๋อหาปลามามีควายเลี้ยงควายด้วย ลุงมาเลี้ยงควายด้วยครับ
มีหมา
นี่ครับควายครับ ครับ ก็
สมัยก่อนเราก็ใช้เส้นนี้กัน
ใช่แกบอกแค่นี้ก็เพิ่งรู้
กรุงเทพ อืม ยังเดินทางบ่อยมาก
ที่ขาย
จำได้
นี่พัดมี นี่ครับพัดมี นี่ครับทางออก นี่ครับทางออก อย่าไปทางตรงให้ไปทางขวา จะมีหลุมใหญ่ อ๋อไปทางขวามือตรงนี้
ลงตรงนี้เปล่า
ใช่ นี่ครับ ทางขึ้นทางลงลงสถานีวัดก็บอกอ๋อให้มาตรงข้างวัดเนี่ย โอเคครับ นี่ตรงวัด แต่เราจะไปดูลำตะคองนี่นะครับ วัดอะไรไม่รู้เขียวๆเมนเขียวๆครับเมนเขียวๆขึ้นลงตรงนี้ครับ นี่ครับสวยครับโอ้ชอบบรรยากาศ ของแท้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  ภาพบรรยากาศ โอ้ของแท้ครับ
สร้าง
ไหนสร้างเลย
หมดความลง
ครับตอนนี้ก็ มาดูครับ โอ้บรรยากาศดีครับโอ้โหบรรยากาศดีมากครับ ในทางครับ ครับนี่ ครับ นี่ก็ ไป ชอบครับโอ้โหบรรยากาศครับ เขาบอกแห้งมาตั้งแต่เมษายนครับ อันนี้ก็เขามาหา
มีนากรกฎาสิงหา3 เดือนละ
โอ้โหของจริงเลยเนี่ย โอ้บรรยากาศครับใช้ได้เลยครับ โอ้เลยเนี่ย บรรยากาศฟินเฟอร์โอ้โห โอ้โหของแท้ของแท้ของแท้ สวยมากครับ โอ้โห นี่ครับอันนี้ M6 ครับ ขอบันทึกไว้ในความทรงจำครับ อ๋อแล้วมันจะขึ้นแต่ว่าตรงนี้มันท่วมนิดนึงก็ขึ้นเลยใช่ไหมเนาะไอ้ตรง มิตรภาพเก่าไอ้ตรงนี้จากนี้ลงไปขึ้นไม่เห็นไหม ครับ ครับอันนี้เกือบถึงจุดลำตะคองเลยครับที่ โอเค
พอละ
เดี๋ยวผมไปยืน ตอนนี้ก็แต่ผมก็จอดรถนะครับนี่ครับ
ไม่ต้อง
ผมก็ไปยืนดูครับ โอ้ยครับ ของจริงนะครับเนี่ย ครับ มาดูครับ น้ำแห้งผมจอดแค่นี้ครับ รถผมเล็กกลัวมันจะ มีปัญหา ครับ ครับสุดยอดครับ ของแท้เลยครับเนี่ย โอ้ โอ้ของแท้ของแท้นี่ครับลำตะคองเขื่อนแห่ง ครับสวัสดีครับ ว่างมาเที่ยวกันครับแต่ ครับมัน มีน้ำ แต่มาปุ๊บให้ขึ้นตรงนั้น ตรงวัดที่โบสถ์เขียวเขียวแสด ทางเข้าได้นะรถเลี้ยวเห็นไหมครับ นู้น ครับ ทางงอยนู่นครับทางงอย ครับสวัสดีครับตก ลำตะโคงครับของแท้ของแท้แห่งภาคเลยตั้งแต่เมษามีชาวบ้านมาขายของระหว่างทาง ครับสวัสดีครับ